เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมาที่บริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำบ้านปาง หมู่ที่ 8 ตำบลหนองบัว อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พระครูสถิตธรรมาภิรักษ์หรือว่าครูบาดวงคำ รองเจ้าคณะอำเภอไชยปราการ เจ้าอาวาสวัดป่าไม้แดงหรือว่าวัดพระเจ้าพรหมมหาราช ก็ได้นำคณะศรัทธาทั้งในพื้นที่และก็จากกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยนายชัชวาลปัญญา นายอำเภอไชยปราการ พันเอกวิชิตชัย วงสัง รองผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ และนางสาวจินตนากิ่งแก้ว รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแก๊สแอนด์เคมิคอลจำกัดมหาชน เปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชินี พร้อมด้วยตัวแทนส่วนราชการสมาชิกสภาท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูอาจารย์ นักเรียนประชาชน และกลุ่มพลังมวลชน ในอำเภอไชยปราการ ประมาณ 5,000 คนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมปลูกป่าในวันแม่แห่งชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็ได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 5 แล้ว โดยปีนี้ก็ได้จัดขึ้นเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา เราไปฟังพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เล่าถึงรายละเอียดการจัดกิจกรรมครั้งนี้กันครับ
อาตมาก็รับ สนอง พระราชดำริท่าน แล้วก็คิดว่าเราจะทำยังไง แล้วก็หลังจากนั้นนะก็การปลูกป่าก็ทำมาเรื่อยๆนะแต่ทำแล้วมันไม่ได้ผลนะโยมเพราะว่าเราทำแล้วมันไม่ได้ดูแล ต่อมาพอโครงการปิดทองหลังพระเข้ามาแล้วเราได้ประโยชน์จากการที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนักวิชาการก็มาแนะนำก็ชี้ช่องให้หลังจากนั้นเลยก็ คือมาพัฒนาเป็นโครงการน้ำแลกป่าดีมากฮะ
เห็นว่าที่นี่มีน้ำหล่อเลี้ยงมีน้ำประปาหมู่บ้านประปาภูเขา
อ๋อประปาภูเขานี้ก็คือเป็นน้ำที่จากน้ำรูที่พูดถึงเมื่อกี้นะฮะตอนปกติเนี่ยเขาเอาไปใช้การเกษตรเราก็เลยบอกว่าน้ำตรงนี้เนี่ยพื้นที่มันสูงกว่าในหมู่บ้านตั้งเยอะเราทำเป็นบ่อใหญ่จากนั้นแล้วเราก็ต่อเข้าไปสู่ในครัวเรือนทำเป็นประปาที่ใช้อุปโภคบริโภค ชาวบ้านเขารู้สึกว่าเขาพอใจเขาดีใจมากที่เขาได้ใช้น้ำโดยที่ไม่ต้องปั๊มน้ำแล้วก็เป็นน้ำที่เป็นธรรมชาติ ใช้ได้ตลอดฮะสะอาดฮะ
นอกจากนั้น ในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางคณะนี้ก็ได้มีการร่วมกันแผ้วถางวัชพืช และก็ดูแลต้นไม้ที่ปลูกแล้ว เพื่อให้เติบโตเต็มที่ทุกปีเช่นเดียวกันครับ พยนต์ ยศสุพรหมรายงาน